สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official อ่ะไม่ยายจื้นมาได้เวลาแล้วเอออากาศก็เป็น คึมคึมคือฝนจะตกก็สิเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรไปพับใส่ลังไว้ตัว บาดนี่ ซักแล้วก็ต้องเก็บซักแล้วก็ต้องตากตากแล้วก็ต้องเก็บ ไม่ยายจื้นสิ เก็บใส่ลังใส่ ห้อยไว้ได้หรือว่าเก็บลงล่างรถไป ให้มันพร้อมอยู่ตลอด เนี่ย เดี๋ยวก็มีลังที่บาท ใช่ละ อืมตะกร้าตะกร้าเออเก็บใส่ตะกร้า เนี่ยลงในนี้บาทนี้ย่ำไปย่ำมามันจัง สะดวกสบาย หลังจากเก็บมาแล้วจ้ะ พับติดตัวพี่น้องพับลงลัง ย่ำออกไป ออกงานหรือว่าไป ใส่ มันจังบ่อุยุอัญญะ นี่ชื่ออะไรพี่น้อง อืม รับบทเป็นหน้าที่ ยายจื้นก็ต้องมีชุดคนแก่ นะ ที่เป็นชุดเป็นชุดใบ เสื้อมากระแรง ขันขาดก็หาซื้อไม่พี่น้อง ขาดแล้วหาซื้อไม่ ท่าน ยังใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปแต่ละชุดแต่ละ แล้วแต่เฮาสิเลือกเอาดอกสิเอาสีใด สิได้หาชุดขาวไว้อยู่ดอกพี่น้องหาเทียห้าม หาได้หลิน หาได้หลินเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน ไปจำศีลไหมผู้เฒ่าไปจำศีลเนาะ ชุดขาวท่านแกมีบทบาทเองแข่งสารพันไม่ออกจำศีลไปสั่น ที่หาซื้อชุดขาวมาไว้อยู่ <coughs> จะให้พี่น้องเห็นอยู่ตลอดเวลาล่ะ ใครอยู่ ช่วง โควิดบ่มีงานการแสดงเครื่องเวทีกะ บอดโจเพิ่นก็พาไลฟ์สด ให้พี่ให้น้องเห็นอยู่ตลอด
เอาเราไปไป ยายจื้นคงบ่เฮ็ดดูหลายข่อยเฮ็ดให้ข่อยเนี่ย
อันไหน เฮ็ดอีหยัง
ไล่สด
ไลฟ์สด YouTube บ่
เออ
เจ้าก็เข้าช่อง YouTube จ้ะ
ลืมแหม่
ใส่เข้าช่อง YouTube
อ๋อ
ช่องของเจ้าอยู่ไส
นี่
นี่บ่
เออ
ปรับมาเห็นบ่ อ่า เนี่ย นี่บวกเด้
อ่า
อันเจ้าสิไล่ปั๊บขึ้นมาบ่
อ๋อได้แล้วได้แล้วแล้วไปแล้วเลย
เออเจ้าเจ้าก็สร้างชื่อ
เออเออ
ถ่ายสดๆเด้
เออ
สะกดทางชื่อสร้างชื่อเรื่องซะก่อนเออ
สั่งก่อนมันไป ค่อยมาถ่ายทอดขอบคุณจ้ะ
อืม มงบวกมันไปเนี่ย เต็มอัดยัดเต็มอัดยัด ถ้าสิเอาไปจักสูตรสองสูตรกับบ่คือพี่น้องต้องเอาไป ครบสูตรรถหาลังเทีย ให้มีบท ได้เรียนก็ต้อง เรียนอยู่บ่เศร้า แต่กี้ที่สูตรเดียวแล้ว ทุกอย่างมันทุกอย่างมัน นี่ก็เขาเอิ้นว่าดำอันนี้ก็ต้องใส่เอา สุดใหญ่ ในมันก็มีเด้ในร่างไงร่างขาวน่ะ ที่แรกกับภาพดียุด เอาไปเอามาเอาไปเอามา ว่าจังได ฮะ น้องเล่น ไม่แขนผ้า บัดนี้เก็บไว้ สักครั้งต่อไป ยังบ่ได้ยาก ดูสิละมีจืนก็ได้ พี่น้องผู้ เพิ่นอยากเห็นว่าโอ้ยจืนเป็นจังไดอยู่จังได ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องห่างแค่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ เก็บไว้เถอะ นี่ละหมองพักหมองเช่า บ้าน สาวนอชุดบ้านแพง บ่ทันได้บ่ทันได้เก็บเขา นี่ จะได้กลับขึ้นมาอีกอยู่ดอกวันที่สองบ่กระเป๋าไปหรอก โอ้ยที่ได้แก่มาไล่ละ บ่มีเงินใส่แล้ว มาแต่บ้าน สี่หาชุด ออกมาแต่วันที่ยี่สิบห้า มื้อนี้ก็สามสิบแล้ว มื้ออื่นจะได้ไปฝึกไปซ้อมกัน ไล่สดทางท็อปไลน์ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า คันเอาไว้ทั้งนอกบัดนี้ คนจับพี่น้องต้องใส่กระเป๋าไว้ เรียบร้อย บ่ได้รีดพี่น้องมียื่นใส่เสื้อผ้าบ่รีดเด้ เป็นธรรมชาติ เป็นคนง่ายๆบ่เดือดเลือดเพื่อเพชร น้ำหุ้งน้ำหอมจังซี่ แต่ถ้ามีโอกาส คันมีจังไส บ่มีก็บ่ทา คนเหงื่อไหลก็กินทางบ่มีกินโตดอก ได้อีกบัด ผ้าเช็ดตัวบ่ได้ซักเนาะ ถึงเท่าข้างนึงไปใช้เนาะบัด อืม นั่น แล้วไปอีกภาระ อีกหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง ได้มาแล้วต้องเอามาใส่มาซอย นี่ ขอบคุณพี่สาวจากร้อยเอ็ดนะ แกะมันตัวปัดนี้น้องพี่น้องแกะเอาไปใส่ตัวบัดนี้ แต่ละแนวแกะ เป็นจังไดได้ หาไม่ตัวใส่เบิดเราก็ได้ ได้ใส่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายคือเพิ่นดอก บ่เห็นดอกเงิน ถึงหมื่นพวงมาลัย ได้เท่าใดก็ดี ถือว่า วาสนา โอ้ได้ซำนี้ พันนี่ก็พอดีพอใส่พี่น้องพัน สองพันห้าพัน สูงสุดก็อยู่ห้าพันพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินเพิ่นสิ โอนมาให้ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิโอนให้ทีหลังเด้อว่าซั่น ทุกเที่ยเอาเมื่อบ้านให้ลูก ให้หลาน ให้แม่บ้านแกะใส่อยู่เฮือนได้งวดก้อนนี่ก็เอาไปใส่อยู่เฮือนพุ่นล่ะ งวดนี้ก็เลยว่าบ่ทันได้เมื่อ หาพวงใหม่อีก นั่น ไปซื้อไก่มาต้มมื้อแลง กินกับนักดนตรีตัว ได้มาเฮาก็ซื้อกินพอดีนักดนตรีผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้เพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นก็ได้อยู่ดอกว่าแต่ว่าเฮาหั้งมีน้ำใจให้กับเพิ่น คือว่า เฮาได้แล้ว เฮาได้มาเฮาก็ แบ่งสรรปันส่วน เพื่อความฮักเขาเอิ้นว่าบ่อยากให้เพิ่นได้ เว้าคือก็สิว่าโอ้ยเห็นได้เงินก็บ่ได้กินหยังนำอาจสิว่า เพิ่นก็บ่ว่าดอกว่าจ้ะของก็คิดเองหั่นล่ะ ก็คิดก็ดีแล้วล่ะอืมถือว่า เฮา เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะ อืม เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก มันก็บ่ถึงกับว่าเลี้ยงจนเบิดดอกพี่น้อง เออร้อยสองร้อยจังซี้ ซื้อไก่ เออซื้อ ปลา ซื้อแนวอยู่แนวกิน เพิ่นว่าได้บุญจ้ะ คำสอนของพระ ของ หลวงพ่อเพิ่นเว้าขึ้นมาว่า ให้การทำบุญ อยู่ไสเฮาก็เฮ็ดได้ อยู่กับหมู่กับพวก อยู่กับเพื่อน พ้องน้องพี่ เฮาก็เฮ็ดได้คือกัน นี่ก็ถือว่าเลี้ยง หมู่เลี้ยงพวกเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจังซี่ก็เฮาก็เฮ็ดบุญ อืม เฮาเฮ็ดไปสองร้อยกลับขึ้นมาสองล้านจังซี่นะ <laughs> สองพันจังซี่ คือสองล้านก็สิยากอยู่ดอกวาสนา บ่ได้เห็นเงินล้านเขาจักเที่ย เอาเงินพันนี่ละไปเรื่อยๆกินนานๆเพราะว่า มันได้หลายก็ ดีแต่มันได้ บ่ฮอด วาสนาอยู่ซ้ำ นี่ละ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพิ่นให้มา เฮาก็ให้ไป คลิปนี้ให้พี่น้อง เห็นไม่เนี่ยจืนเว้า เห็นหน้าเห็นตากัน เอาหัวโลนๆมาเบิ่ง พี่น้องก็สิว่าเอาเฮ็ดอีหยัง แกเงินไปใช้พี่น้องอืม มีเงินใช้แล้ว ได้ มันสิเก็บไว้คือสิบ่ยั่งดอก เก็บบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยปากท้อง น้องเก็บ มันเป็นคนขี้ถี่ เพิ่นมาก็แม่นอยู่ดอก ขี้ถี่จังได้ ขี้ถี่จังยั่ง เฮ็ดบ่เป็นแม่นยายจื้นน่ะบ่สำบายใจตัว โอ้โอ้ย เอาบ่เป็นหยัง น้อยเดียว เป็นผ้าเป็ดพี่น้อง ใครอยู่งวดนี้บ่นาลา เห็นใบพันอยู่ โอ้ยมันขาดเด้อ มันขาดอีก ตัวยากทีเด้ ไล่นาที่เป็นจังไดบูวันที่หาที่หกนี่ สิเห็นน้ำเขาบ่ ให้กำลังแรงใจ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนมีจื่นนี่เด้อพี่น้องปองปายเลย ก็ได้ต่อลมหายใจ น้องเบิ่งเงาๆไป <laughs> จะไปเรียบลิ้นออกมาเห็นมั้ย เฮ็ดอีหยังก็ เรียบลิ้นออกมาเลย คงไปชินเนาะน้องเคยเปลี่ยนบ่ <laughs> ว่าสิบ่แลบดอก น้ำบ่ทันบกพี่น้องก็เลยว่าง ช่วงนี้ ให้น้ำบกจักหน่อยก่อนสิไปหาเลาะสิบเบ็ดน้ำน้ำน้ำป่าลง เนี่ยอยู่ในร่างเป็นไงระบุบ่ได้เอาน้ำแข็งแช่ไว้ โบ้ยอันนี้มันตีคักตีแน่แต่บัดนี้ ได้ห้าพันกว่าพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสามสามร้อย พันไปร้อยเก๋แล้วเมื่อเช้า ขึ้นใหม่ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบห้าสอง สิบสามสิบ สิบสามร้อยสามร้อยหา เรียกพี่น้องสาธุ มาอีกเด้อมาอีกเด้อเอาคลิปนี้เอาไว้สนิทเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งคลิปต่อไปที่เป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องจะค่อยติดตามชมพร้อมกับ อย่าขาดโฆษณา เบิ่งเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พี่น้องมีความสุขสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ ขอบคุณขอบคุณเด้อ จังพบพอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า